สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Deep Dives ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบุคคลที่น่าสนใจมากในแวดวงการเมืองไทยณตอนนี้ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเท้งครับ ผู้นำฝ่ายค้านคนปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือคุณเท้งเนี่ยภาพจำอาจจะต่างจากนักการเมืองที่เราเคยเห็นกันมานะ คือไม่ได้มาแบบนักการเมืองจ๋า แต่มาในภาพลักษณ์ผู้นำสายเทคโนแครตนะคะ
ใช่ครับคำนี้เลย Technocrat คือสร้างความน่าเชื่อถือจากความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากกว่าบารมีแบบเดิม
อือฮึแล้วการก้าวขึ้นมาหลังการยุบพรรคครั้งล่าสุดเนี่ยก็ยิ่งน่าสนใจค่ะ เหมือนเป็นการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลย
ๆ วันนี้เราก็จะมาดูกันละครับ เส้นทางของเขาจากวิศวกรคอมพิวเตอร์ มาเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ก้าวเข้าสู่การเมือง จนมาถึงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน
ใช่ค่ะ เราจะดูว่าแนวคิดทางการเมืองเขาเป็นยังไง ที่ว่าขับเคลื่อนด้วยข้อมูลด้วยเทคโนโลยีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ โดยดูจากทั้งประวัติบทสัมภาษณ์ การทำงานในสภาต่างๆนะคะ
ครับผม ภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจสไตล์ผู้นำแบบใหม่นี้ แล้วก็ลองมองดูว่ามันจะส่งผลต่อการเมืองไทยยังไงต่อไปได้บ้าง เริ่มตรงพื้นฐานก่อนเลยไหมครับ วิศวะคอมจุฬาทำธุรกิจ Cloud Solutions รวยด้วยนะ ทรัพย์สิน 400 กว่าล้าน
อ่าใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก คือพื้นฐานตรงนี้แหละค่ะ ด้านวิศวะ ด้านไอทีเนี่ย มันทำให้เขามองปัญหาภาครัฐ โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือนยังไงครับ
คือเขามองเหมือนเป็นสถาปัตยกรรมระบบอะค่ะ Systems Architecture ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราออกแบบระบบใหญ่ๆ ซับซ้อน
อ๋อ แบบวางโครงข่ายอะไรแบบนั้นเลยฮะ
คล้ายๆแบบนั้นค่ะ คือเขาไม่ได้มองแค่ว่าอ่ะปัญหานี้แก้ยังไง แต่เขามองไปถึงโครงสร้างรวมๆเลยว่า ระบบราชการ ระบบงบประมาณเนี่ย มันขาดการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์หรือเปล่า มันไม่มีประสิทธิภาพตรงไหน คือมองเป็นระบบใหญ่เลย
เข้าใจเลยครับ เป็นการเอาวิธีคิดแบบวิศวะแบบทำระบบ มาใช้มองการเมืองเลย ซึ่งก็น่าจะต่างจากนักการเมืองส่วนใหญ่ ที่อาจจะเน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือเรื่องอำนาจต่อรองมากกว่า
ถูกต้องค่ะ มันเป็นมุมมองที่มาจากพื้นฐานเขาโดยตรงเลย
แล้วเส้นทางการเมืองเขาก็ถือว่าเร็วมากนะครับ สสสมัยแรกปี 62 กับอนาคตใหม่
ใช่ค่ะ แล้วพรรคก็ถูกยุบ ก็ย้ายไปก้าวไกล ตอนนั้นก็ได้เป็นรองเลขาพรรคฝ่ายดิจิทัลด้วยนะ
อ่ะฮะ แล้วเลือกตั้ง 66 ก็เข้ามาเป็นสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ สิงหา 67 พรรคก้าวไกลถูกยุบอีกครั้ง สส100กว่าคนก็ย้ายไปพรรคประชาชน
แล้วคุณณัฐพงษ์ก็ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านในเวลาต่อมา
คือการเลือกคุณณัฐพงษ์ขึ้นมาเนี่ย ต้องมองว่าเป็นเหมือนการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์นะ ไม่ใช่แค่เรื่องว่าใครอาวุโสหรือแข่งกันภายใน
กลยุทธ์ยังไงครับ
ก็คือเป้าหมายหลักๆ เลยคือต้องรักษาสสทั้ง 143 คนไว้ให้ได้ ให้เป็นเอกภาพ แล้วก็อาจจะเป็นการลดแรงปะทะทางการเมืองด้วย คือใช้ภาพลักษณ์เทคโนแครตที่ดูอาจจะประนีประนอมกว่าแกนนำชุดเดิมอะค่ะ
การวางตัวแบบนี้มันเชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์หรือว่ายุทธศาสตร์ที่เขาใช้ไหมครับ เห็นว่าเน้นเทคโนโลยีมาก
ชัดเจนเลยค่ะ คือเขาก็ประกาศว่าจะสานต่ออุดมการณ์เดิมนะ เรื่องอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน แต่เครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันไฮเทคมาก
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ ก้าว Geek ที่เป็นชุมชนบน Discord อะค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่แฟนคลับนะ แต่เหมือนเป็นทีม R&D ช่วยกันระดมสมองพัฒนานโยบายเลย
โห เปลี่ยนผู้สนับสนุนเป็นคนร่วมสร้างเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแอป People Today อันนี้ก็ใช้สื่อสารจัดการฐานสมาชิก รับฟังความเห็น หรือแม้กระทั่งลงคะแนนภายในพรรคได้ด้วย
มีเรื่อง AI ด้วยนี่ครับได้ยินมา
อ่า ใช่ใช่ มีแผนจะใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์เอกสารยากๆ อย่างงบประมาณแผ่นดินเนี่ย ให้มันย่อยง่ายขึ้น อาจจะทำเป็นพอดแคสต์หรืออินโฟกราฟิก ให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่าย ๆ
โห นี่มันคือความพยายามสร้างพรรคการเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ เลยนะ แบบ Data driven เพื่อเป้าหมายใหญ่เลย ชนะเลือกตั้งปี 70 จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว
เป้าหมายเขาประกาศไว้แบบนั้นเลยค่ะ คือสร้างพรรคโมเดลใหม่ที่ใช้ดิจิตอล การมีส่วนร่วม ข้อมูล เป็นแกนหลักเลย อาจจะพยายามลดการพึ่งพากลไกอำนาจ หรือกลุ่มทุนแบบเดิมๆด้วย
น่าสนใจมากครับ แล้วบทบาทในสภาที่เด่นๆเลยคือ ประธานกมธศึกษาและติดตามงบประมาณ อันนี้มันสอดคล้องกับแนวคิดนี้ยังไงบ้างครับ
สอดคล้องกันมากค่ะ คือเขาใช้กมธนี้เหมือนเป็นห้องเครื่องเลย คอยเก็บข้อมูล วิเคราะห์ความไม่สมเหตุสมผล ความไม่มีประสิทธิภาพของระบบราชการ
มีตัวอย่างไหมครับ
ก็อย่างกรณีที่เข้าไปตรวจสอบกรมการข้าว หรือว่ากรมฝนหลวงอะไรแบบนี้ค่ะ คือเก็บข้อมูลเชิงลึก แล้วข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกเอาไปใช้สนับสนุนการอภิปรายในสภาในภาพรวมอีกที
เหมือนเตรียมข้อมูลไว้ชำแหละว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ เขาก็วิจารณ์งบประมาณปี 68-69 แรงๆ เลยนะว่า ไร้ทิศทาง ใช้เงินเกินตัว ไม่ได้แก้ปัญหาโครงสร้างจริง ๆ จังๆ
แล้วที่เขาชอบพูดถึงกรอบงบประมาณ 7-8 ล้านล้านบาทล่ะครับ อันนี้คืออะไร ทำไมตัวเลขมันใหญ่กว่างบรายจ่ายที่เราได้ยินกันปกติ 3.7 ล้านล้าน
อันนี้คือแก่นวิธีคิดเขาเลยค่ะ คือเขาบอกว่า รัฐบาลจะมองแค่งบประมาณรายจ่ายประจำปี 3.7 ล้านล้านเนี่ยไม่พอ ต้องมองเงินแผ่นดินทั้งระบบเลย
ทั้งระบบนี้รวมอะไรมั้งครับ
ก็รวมหมดเลยค่ะ เงินของรัฐวิสาหกิจกองทุนต่างๆ เงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พอรวมๆกันแล้วเนี่ยมันคือระดับ 7-8 ล้านล้านบาท
โห ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ แล้วเขาชี้ว่าความล้มเหลวในการบริหารจัดการเงินก้อนมหึมานี้ต่างหาก คือวิกฤตทางการเมืองที่แท้จริง แล้วถ้าปล่อยไว้แบบนี้อาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่ารัฐล้มเหลวได้เลย
ฟังดูแล้วคุณณัฐพงษ์นี่เป็นภาพของผู้นำฝ่ายค้านยุคใหม่จริง ๆ นะครับ ใช้ข้อมูลใช้เทคโนโลยี ใช้การคิดเชิงระบบเป็นอาวุธหลักเลย
ใช่ค่ะ จุดแข็งเขาก็คือความน่าเชื่อถือแบบเทคโนแครตนี่แหละค่ะ ภาพลักษณ์ที่ดูเข้าถึงง่าย ไม่แข็งกร้าว แล้วก็ฐานสนับสนุนดิจิทัลที่พิสูจน์แล้วว่าเหนียวแน่นมาก
แต่ความท้าทายเราคงมีไม่น้อยนะครับ
แน่นอนค่ะ คืออาจจะยังขาดบารมีหรือเครือข่ายการเมืองแบบเก่าๆ ที่นักการเมืองรุ่นเก่าเขามีกัน แล้วก็ต้องเจอแรงต้านจากอำนาจเก่าแน่นอน แม้โพลความนิยมจะสูง แต่เราก็รู้กันว่าการเมืองไทยมันมีปัจจัยนอกระบบเข้ามาเกี่ยวได้เสมอ
ครับ เป็นภาพที่น่าติดตามมาก ๆ เลยทีเดียว
ค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญที่อยากจะฝากให้คิดกันต่อสำหรับ Deep Dive ครั้งนี้ก็คือ ในบริบทการเมืองไทยที่พรรคแนวนี้ถูกยุบมาแล้วซ้ำๆเนี่ย แนวทางแบบเทคโนแครตที่เน้นข้อมูล เน้นระบบ เน้นประสิทธิภาพแบบเนี้ยมันจะแข็งแกร่งพอจะสู้กับอุปสรรคเชิงโครงสร้างเดิมๆที่มันฝังรากลึกได้จริง ๆ หรือเปล่า
หรือว่า
หรือว่าสุดท้ายแล้ว การเน้นที่ระบบและข้อมูลมากๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นจุดเปราะบางในรูปแบบใหม่ที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถหาช่องโหว่หรือหาทางโจมตีในแบบที่ต่างออกไปได้เหมือนกัน ก็น่าคิดนะคะ